บิลนี้บิลเดียวเนี่ยเช่ามาเก้าล้านกว่าไม่เกี่ยวกับสามเหรียญนี้นะเก้าล้านเก้าจะสิบล้านแล้วเนี่ยนี่สองล้านกว่าสิบเอ็ดล้านกว่า ยังมีพระบูชาอีกเนี่ยก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ
ทำอะไรครับพี่
เคลียร์บัญชีอะดิ ชุดนี้เช่ามันเละเลยนี่โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย เก้าล้านเท่าไหร่วะเก้าล้านเก้าแสน สองพันมีแต่สองพันอีก เดี๋ยวมีดูดิมีอะไรมั่งนี่มีเตารีดเตารีดคู่นี้ซื้อมาล้านห้า โอ้โหแต่ก็น่ารักนะเนี่ย อันนี้นวะอันนี้นวะสวย นี่ซัมปะกงเหรียญนี้เหรียญนี้สองล้านแปดโอ้โหอันนี้สวย ตอนนั้นเคยซื้อสี่ห้าแสนหนึ่งเนี่ย โอ้โหชินราชคู่นี้สองล้านกว่า นี่สองล้านกว่า นี่เหรียญนี้เจ๋งเลยนี่ นี่นี่หลวงพ่อพวงหนองกระโดน หลวงพ่อพวงหนองกระโดน อันนี้เช่ามา เจ็ดแปดแสนเนี่ยเนี่ย นี่พ่อขันนี่ซื้อมากับสองล้านนี่ นี่โสธร นี่ซื้อมาสองแสนหน่อย นี่พ่อจง แสนห้านี่ จงแสนห้า พ่อเดิมสี่แสน อ๋อคู่นี้คู่นี้ซื้อมาแปดแสนนี่ไงพ่อพวง แปดแสนอันนี้ได้สองเหรียญนู้นได้เหรียญเดียว อยู่ที่สวยนะโอ้โหปีลานตรงนี้โคตรสวยเลย โอ้ปีลานซุปเปอร์ทูนี่สวยจริง จริงอันนี้จี๊ดจริง นี่ซื้อมาสี่แสนนี่ดูดินี่จิรดานี่ นี่เช่ามาล้านหนึ่งห้านี่นี่นี่ดูดิ ล้านหนึ่งห้า นี่อะไรเนี่ยนี่หลวงปู่โต๊ะ โต๊ะอันนี้นวะอันนี้หลังแตกด้วยนิยมสุดขีด อันนี้เช่ามาสี่หมื่นสองเออมีเลี่ยมทอง ยังมีพระบูชาอีกเนี่ย เนี่ยบิลนี้บิลเดียวเนี่ยเช่ามาเก้าล้านกว่าไม่เกี่ยวกับสามล้านสามเหรียญนี้นะเก้าล้านเก้าจะสิบล้านแล้วเนี่ย อันนี้อีกเดี๋ยวก็นะยี่สิบยี่สิบสองนี่อีกสองล้านกว่า สิบเอ็ดล้านกว่าอือโน่นโน่นเดี๋ยวพาไปดูพระบูชานี่นี่องค์นี้ผมถูกใจมากเลยนี่ นี่ องค์นี้องค์นี้เพิ่งเช่ามา องค์นี้พระพระบูชา อันนี้เชียงแสนนะ เช่ามาสองล้านกว่า นี่เชียงแสนสิงห์สามแต่ไซส์ใหญ่เห็นป่ะ ไซส์ไปเริ่มนี่เป็นศอกเลยดูดิ สวยมากอันนี้ฐานกุญแจด้วยนะ สวยมากอันนี้เดิมๆเลย มีรัตนะอีกนี่มีรัตนะ รัตนะนี่เช่ามาก่อนแล้วเช่ามาก่อนแล้วนู่นชุดนี้ก็เช่ามาก่อนแล้ว นี่ก็เชียงแสนนี่ก็เช่ามาก่อนแล้วนะ พอดียกองค์นี้มาวางก็เลยมาวางตรงนี้ นี่เชียงแสนนี่ เขาเรียกว่าตะกวนนะครับอันนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าล้านล้านช้างนะครับอันนี้ล้านช้าง ก็สวยดีนะนี่นี่นี่เช่าไว้เก่าแล้ว เช่าไว้ก่อน อืม โอ้โห เหมือนกันเลย ผมยกกลับบ้านดีกว่า ยกกลับบ้านไหม ใครมีพระแบบนี้ก็บอกผมได้นะผมรับเช่า รับเช่าชอบชอบชอบพระแนวนี้ นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ นี่ นี่เชียงแสนนี้นี่อย่างนี้เช่าเป็นล้านนะ อันนี้หริภุญชัยอันนี้สุโขอย่างนี้อย่างนี้เป็นล้าน อย่างนี้รับอย่างนี้องค์เป็นล้านผมรับ เออ นะครับดูอย่างนั้นอย่างนั้นเชียงแสนก็เป็นล้านนะครับข้างบนนะอย่างนี้อย่างอย่างนี้หลักแสนต้นๆพวกนี้ไซส์เล็กๆนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ความสวยนะครับจริงๆชอบเนี่ยพระผมเป็นคนชอบพระบูชา นะครับ แต่มาเจอชุดนี้เข้าไปดูดิเดี๋ยวนี้เงินสิบล้านซื้ออะไรได้ไหนดูดิ อ่ะใครมีพระนะครับแนวแนวนี้นะครับพระที่สะสมไว้เป็นของตกทอดอยากจะ เปลี่ยน ของสะสมเหล่านี้หรือว่าของมูลค่าหรือเป็นของมรดกนะครับจะเปลี่ยนเป็น เป็นเงินนะครับเปลี่ยนเป็นเป็นทุนนะครับก็ก็มาได้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาเนี่ยส่งไลน์มาก่อน ส่งไลน์มาที่ T O N E เนี่ยขึ้นหน้าจอเลย T O N E แปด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  ใส่ at sign ข้างหน้านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ walk in มานะไม่ไม่สะดวกส่ง walk in มา ก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาหรือสอบถามเส้นทางโทรเข้ามาสอบถามงานหรือ inbox มาขอเส้นทางได้หรือว่าดูใต้คอมเมนต์เนี่ยเราจะทิ้งเส้นทางไว้ให้ท่านนะครับเป็นคอมเมนต์เส้นทางแผนที่ไว้ให้ท่านนะครับอยู่ถนนกาญจนาก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินนท์เล็กน้อยเป็นกาญจนาขาเข้านะครับใกล้ๆกับ โลตัสพัทมอเนาะบางท่านบางท่านอาจจะไม่นึกไม่ออกอยู่ตรงไหนนะครับเห็นป้ายตอนนี้เป็นป้ายครูบาอริยชาตินั่นเลยเห็นป้ายโทนบางแค t-amulet คุณเข้ามาได้เลยนั่นแหละที่สถานที่เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นนะท่านสามารถเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ไปก่อนครับใครมีพระแบบนี้เข้ามาได้เลยนะครับซื้อด้วยเงินสดนะครับดันราคาให้เต็มที่ทุกเคสนะครับเอาเต็มที่ของเราทุกเคสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมีพระก็เอามาได้เลยนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับเจอกันครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม